ครับมหาสมุทรครับ เป็นไงการฟิตซ้อมของเราไฟต์นี้
ก็ เต็มที่ครับ
ซ้อมมากี่วันแล้วเนี่ย
ทำรายการมาเป็นเดือนแล้วครับ
เป็นเดือนละโควิดไม่ได้ไปไหนเลย
ครับ
อยู่ค่ายอย่างเดียว เห็นบอกน้ำหนักเราเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยต่อยเวทใหญ่ตลอดเลย
ก็ใหญ่ครับ
คือเวทเราจริงๆเนี่ยเวทเก่งเราประมาณเท่าไหร่ครับ
ก็ ที่ลูกพี่บอกครับทำได้อยู่
สิบสามใช่ไหมร้อยสิบสาม ต่ำสุดกว่านี้ได้ไหม
ก็ได้ครับ
ได้ใช่ไหมเออแต่ว่าเราเป็นมวยที่รูปร่างสูงแต่แต่แต่บางอะนะ
ครับ
อ่ะไฟต์นี้เจอกับพิชิตชัยสจวิชิตเคยเห็นคู่ชกซ้อมไหมฮะเอ้ยต่อยปะ
ก็ ดูเทปอยู่ครับ
เป็นไงเขาเป็นมวยสไตล์ไหน
ก็เข่าเตะเหมือนครับ
เป็นไงทรงนี้ชอบไหม
ก็ ได้ครับ
เห็นเห็นช่องชนะไหมเห็นช่องชนะไหม
ก็เห็นอยู่
เตรียมลูกไหนไปสู้กับเขา
ก็ น่าจะเป็นศอกครับ
เข่าก็ตัวเองถนัดที่ค่ายมีใครปั้มซ้อมให้บ้าง
ก็มี ตัวใหญ่อยู่ครับก็
หลายคน
ครับหลายคนครับ
อ่าไฟนี้เสียเปียอัดฉีดไหมฮะ
ก็ยังไม่รู้เลยครับ
แต่น่าจะมีเนาะ
ครับมีครับ
อ่ะฝากถึงแฟนคลับมหาสมุทรหน่อยฮะ
ก็ฝาก เอฟ ซี ด้วยครับ วันที่หนึ่งเจอกันครับเต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
เกี่ยวอะไร มือโต